โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมซีเกมและน้องโชกุนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่น Vesteria กันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เกมก็ได้ข้อมูลมาว่ามีบ้านเห็ดอยู่ตรงนู้น ซึ่งน่าจะมีของอะไรสักอย่าง ไป เรามาขึ้นตรงบ้านเห็ดกัน
อยู่ตรงไหน
บ้านเห็ดหรือบ้านต้นไม้นี่แหละ
บ้านเห็ดเหรอ?
จึ๊บขึ้นมา จึ๊บขึ้นมา
โอ้
<laughs> ระวังนะระวัง โอ้ยสูงสูงมากสูงมาก
ขึ้นยังไงอะ?
แต่ยังไม่ใช่คำตอบ ฮึบขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ เฮ้ย ชิบหายเกือบเกือบ เกือบโดนเด้งแล้ว
อือ อุ๊ย เกม เกมขึ้นมาสูงมาก ๆ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
โอเคโอเค ฮึบ เกมใช่แล้ว เกมใช่แล้ว ฮึบ ฮึบ โอเค เกมเข้ามาได้แล้วนะคุณ เฮ้ย มีกล่องสมบัติทอง
อุ๊ย อุ๊ย กระเด็นออกนอกโลก
ฮึบฮึบฮึบ อืม ได้หมวกเห็ดมา หมวกเห็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือดี จำบวกสาม
ขึ้นยัง อืม ดีอยู่
โอเค เนี่ยบ้านเห็ด
สูง อุ๊ย คุณขึ้นมาสูงมาก
ไอ้บ้านต้นไม้
ๆ
ขึ้นมายังคุณ
สูงมาก ๆ เลยตอนนี้
ต้องปีนไอ้ส้มๆมาด้วยนะ
โอ๊ย ๆ
นี่ตามเกมมา เดี๋ยวเกมบอก ดูเกม
อุ๊ย เกม เกมขึ้นมาได้แล้ว คุณขึ้นมาได้แล้ว
เออ ระวังนะ ดูกันดีๆ
Enter Enter แล้วไง อืม หีบสมบัติสีทอง ตีเลย อุ๊ย อะไร Mushroom Hat
ได้ ได้มัชรูมแฮทมา
อืม ใส่เลยคุณ ไปเกมถ้าเกมจะไปชาร์จ
ปึ๊บปึ๊บกระโดด
เกมอย่าลืมบอกด้วย
กระโดดขึ้นมา
ชาร์จจะไปไหนอะไป
มาเร็วๆมาตรงชาร์จ
ไปทางไหน?
ทางนี้ ทางเดิมเนี่ยจำไม่ได้เหรอ โอเคเกมขึ้นมาแล้ว
รอก่อน กูมาถึงแล้ว กูมาถึงแล้ว อุ๊ย คนเวล สามสิบแปด กับ ห้าสิบห้า สี่สิบสาม อะไรพวกนั้นเข้ามาทำไมอะ
โอ้ ไม่รู้อะแต่เก็บของฟรีได้อะ
เก็บไม่ได้อะ
ฟัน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 
คุณเก็บได้นิดหนึ่งอะ
เออ ดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนสิ
อือ
กดตัว G เมนูเซิร์ฟเวอร์ overview มีแค่เซิร์ฟเดียว รอสักหน่อยก็ได้คุณรอชาร์จเกิด ประมาณสิบนาที มันจะเกิดทุกๆสิบนาที
อุ๊ย มีของมาเต็มเลย มีของดร็อปมาเต็มเลย ใช่ เฮ้ยชาร์จเกิด
เฮ้ยเกิดพอดี โอ้โห กำลังจะไปเลย
อ๋อเพื่อน เออ แล้วเพื่อนก็จะตีมันตายก่อน
เออ ดูดูดูมัน
เฮ้ย ระวังนะมันจะทุบ มันจะทุบ
มันยังไม่หมุน มันยังไม่หมุน มันเตะ มันเตะ อุ้ยมันแรงแรงแรง
อุ๊ยแรงแรงมากแรงมาก แต่ไม่ตายแล้วเว้ย
เฮ้ย หมุนหมุนหมุน
เฮ้ย มันหล่น มันทุบแน่เลย
โอเค โอเค เก็บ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 อุ้ย แรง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  เฮ้ย มันหมุน มันหมุน
มันกระทุบ มันจะลงมาทุบ
เออ ตีมันตีมันตีมัน ตีมันตีมัน
อุ้ยมันตีกระเด็นเฉยแต่โนดามโดนโดน damage
โอ้ย แรงอยู่นะ
เพื่อนมันทำกันมองไม่เห็นเฮ้ย
มันหมุนมันหมุนมันหมุนถอยถอยถอย โอ้ยเพื่อนมันถึกมาก มันหมุนอีกแล้ว
โอ้ยกระเด็น
ไม่ตายเหรอ เฮ้ย
ไม่ไม่หมายถึงกูโดนไอ้นี่กูโดนมันตีมันกูโดนมันปั่นกระเด็นเฉยๆไม่ได้โดนมันทุบกระเด็น โอ้
เฮ้ยดีนะเกมไม่ตาย โอเคมันตายแล้ว ได้อะไรมาไหม
โอ้โห
เฟสกันไม่ได้อะไรเลยโอ้ยเพื่อนมันได้ mushroom มานี่มา mushroom sword mushroom dagger มา
ใครใครได้อะ
เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะเกมทำ damage ไปเจ็ดพัน
ใครได้ใครได้ใครได้มัชรูมซอส
มันน่ะดิเพื่อนอ่ะแต่เกมมีครั้งหนึ่งเกมมาตีเกมจำได้เกมได้ mushroom มานี่มา mushroom staff ตอนนี้อยู่ใน กำมือเรียบร้อยแล้วเวลสิบสาม
เนี่ยกูต้องขอของก่อนเลย Can anyone
มันเอาไปขายคุณมันไม่ให้คุณหรอกมั้ง
give me
คุณมาไปนิวกราฟไป
อะไรไม่รู้
มันคงไม่ให้หรอก
โอเคครับ อืมแค่ขอไปนั่นแหละ
มาทางนี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอทางนู้น
ให้ก็ดีไม่ให้ก็ไม่ เดี๋ยวจะว่าไปคนเดียว
โอเคเดี๋ยวเกมเอา big potion เอาคุณว้าไปแล้วเออคุณเป็นหัวห้องนี่หว่า โอเค ออกจากท่อน้ำมา
อืม
เนี่ยหมูหมูหมูเวลเจ็ด หมูเหรอหมูเหรอ
เกมอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ตรงเนี้ยอยู่เกตคอนโรส
อืม Great Cross
ว้ามาอย่าง คุณเซิร์ฟไหน
กำลังไป ยังไม่ยังไม่ได้ไปเลย
ของเกมอี เอฟ ไปนี่ดีกว่าไปนี่ปิงน้อยอ่ะ ดี บี เอ้ยไม่ต้องไปหรอกเพราะเราไม่ได้มาฟาร์มตรงนี้อยู่แล้ว เราต้องไปตรงกลาง คุณมามาตรงนี้ก่อน
อืม
เฮ้ยนี่นี่มันมี quest quest รับได้ We talk เลย กีห้าสิบเฮโอเค complete ฮึบ complete คุณ not accept reward ทำไมวะ
อืม
ก็ห้าสิบทับห้าสิบนะ ทำไมไม่ได้หรืออันนี้มันเต็มเหรอ เออน่าจะเต็มแหละคุณซวยแล้ว ฉันต้องไปขายของ
เอาไงดี
คุณอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังไป ไม่คุณมันบอกมันจะขอซื้อซุป
accept เลยเยี่ยมได้ orange ต่อไปต้องการอีกเท่าไหร่ห้าสิบเลยเหรอ
เฮ้ยเกมแชทเซิร์ฟสกุลแช
เอ้ quest ก็ completeพีทไปแล้วนี่หว่า
ทเกิดสกุลแชทเกิด
หาแชทเกิดเหรอ
เออ
อุ้ยต้องการเลเวลสิบเจ็ด require โดนเตะด้วย แชทตายยังเนี่ย
ยังยังเรียกไม่ลดไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้ยต้องรีบ
เฮ้ยกูเรียกแลกเปลี่ยนสำเร็จแล้วคุณ
ต้องรีบไปแล้วไปทางไหนวะเนี่ย โอเคเป็นไงเลือดเป็นไงบ้าง
ครึ่งหนึ่ง
ปึ๊บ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 
เขาบอกว่าวิกิพีเดียขายขายอันละยี่สิบห้าถึงถึงเจ็ดสิบห้า silver คุณก็เลยขายอันละห้าสิบซะเลย
อืม เกมมาแล้ว คุณ add party เกมมาด่วนเลย
โอเค
ปึ๊บปึ๊บมาด้วยความเร็วสูง
มันมันปั่นแล้วมันปั่นมันปั่น
ต้องรีบทำ damage โอ้ยชิบหายเอ้ยมันจะตายแล้วเกมยังไม่ทันตีเลย
มันแรงมากมันแรงโอ้เพื่อนเพื่อนตีเพื่อนตีทีละพันสองพันเลยอ่ะ
โอ้ยมันจะตายมันจะตาย เออ โอ้อย่างน้อยจะทำ damage สักหน่อยแล้ววะ
เออเกมเกมถ้าเกมได้ซุปเกมเก็บไว้ด้วยนะซุปมันสำคัญมากๆเลยเนี่ยคุณเอาคุณเอาไปขายให้เพื่อนเนี่ยไอ้ซุปอะถ้ากินแล้วมันจะ
โอเคโอเค
restore mana ทั้งหมดเลย
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยไอเกม
เกมได้เลยไหมเกมไม่ได้เลย
กูได้ดาบ
เฮ้ยคุณได้ดาบมาเยี่ยมเลย โอ้ย greatly ability knockback อะไรเนี่ย
เออเจ๋งมาก
เยี่ยมเลยทีนี้เราก็มีอาวุธกันครบแล้วเกมเป็น mage คุณก็เป็นดาบถูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย damage หกสิบเก้าเลยเหรอ
ใช่ damage หกสิบเก้าเท่ากัน
อ๋อของของเกมก็หกสิบเก้าเหรอ
ใช่ damage มันเท่ากัน
โอ้โห แรงมากๆงั้นคุณคงต้องเปลี่ยนเป็น warrior แล้วแหละ
อืมมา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  เฮ้ยทำไงต้องเวลสิบห้าเนี่ยไอเวลสิบเจ็ดเนี่ย
ต้องว่าต้องเวลสิบห้าเองไม่ใช่เหรอไม่ใช่เวลสิบเจ็ดนะ
เวลสิบเจ็ด อาจจะต้องเอาตรงนี้นะช่วยช่วยเพื่อนตี
ไม่ของคุณอะ ของคุณอะต้องใช้ของคุณต้องใช้เวลสิบสามในการใช้อาวุธ
เก็บช่วยเพื่อนตีแล้วกัน อุ้ยฟาร์มเวล
เอ้ยเกมเกมเกมถ้าเวลถ้าเวลสิบห้าเราสามารถไปไปเปลี่ยนคลาสได้ใช่ไหม
ใช่
ไอเกมแต่ไม่ คุณยังไปฟาร์มคุณยังไปเปลี่ยนไม่ได้คุณต้องฟาร์มเวล
นี่ฟาร์มกับตรงเนี้ย
อุ้ยเวลสิบห้าเลยทำ quest รอบเดียวไป
ไป
ไอเกมเกมอยู่ไหนมาตรงกลาง
เกมเจอแล้วช่างมัน
เออนะคุณต้องออกไปดูก่อน
คุณไปทาง warrior ของคุณนะ
โอเค
โอเคเกมมาถึงแล้ว Abandon Party ไปเลย Tree of Light
โอเคคุณกลับมาละ
Enchant Forest Full Keep Long Secret เฮ้ยมีมี quest เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วคือป่า enchant
Quest Business Tip จากการกอบลินโอ้ยมีกอบลินตรงนี้ด้วยโอ้โหมันบอกเลยว่ะ
เฮ้ย ไอเกมกูเจอทางไปทะเลหรืออะไรสักอย่างอ่ะเกม
เออนี่นี่ ฮะ
ซีแพดอ่ะ
เออเกมไม่รู้ว่าคุณต้องไปตรงนั้น ต้องไปเป็น warrior เกมก็จะมาเป็น mage เดี๋ยวเกมว่าเกมจะใช้ไอเนี่ย Great Weapon เนี่ยใส่นี่ให้หมดเลย
เอ้าคุณวาร์ปมาพีโอคุณไม่น่าเดินแบบ มันเวลาเวลาเข้ามาแล้วมันหันหันมั่วให้อ่ะพอคุณกด W เดินไปมันก็วาร์ปกลับมาที่เดิม
นี่ warrior อย่างเดียวโอเคคงไม่ได้ใช้
อืมน่าไม่ได้ใช้หรอก
สามเก้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกมคุณคุณมีตัวที่เป็นที่เป็นไม้ด้วยอ่ะ
ไม้เวลเท่าไหร่
ตัวไม้ตัวไม้เดินได้อ่ะ
เวลเท่าไหร่ โอเคเกม
เวลเก้า
complete เวลเท่าไหร่นะ
เวลเก้าเอง
อ๋อเวลเก้า Talk to มิสเตอร์ Pan เฮ้ยมีร้านขายของตรงนี้ว่ะ
เกมทำไมมันคือว่าเพื่อนตายเพราะ guardian เยอะจังอ่ะแล้ว guardian อยู่ไหน guardian คือตัวยังไงวะ
อู้เวลหก
โอ้เจอ guardian แล้ว
กอบบินโกมกรีดบวกอันนี้เลยว่ะ
อุ้ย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 รู้แล้วทำไมคือว่าเพื่อนตายเพราะ guardian เยอะตีไม่เข้าเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
guardian แค่เวลสิบสี่แท้ๆแต่ตีไม่เข้าเลย
เกมขายของกันแล้วกัน โอเค นี่ talk to มิสเตอร์ Pan อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเกมว่าไม่ใช่แล้วมิสเตอร์
อู้จะตายจะตายจะตาย
Pan ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมรู้สึกมามั่วๆไงไม่รู้เลยวะ แล้วพ่อมดทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย มันหลอก มันหลอกเกม หลอกหรือเปล่าเนี่ย หลอกจริงๆด้วย หรือเกมต้องวิ่งไปจริงๆวะ โอ้โห สงสัยเกมต้องวิ่งออกมาด้านบนนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ทางไปยังไงไม่รู้เลย
เฮ้ย อะไรวะตัวอะไรคำรามวะ เยตินี่ไง เยติ have been spotted คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเกมมาละ
บุกรุกเหรอ
เกมมาละ โอ้โห ไม่รู้มาจากทางไหน มันต้องเดินข้ามมาอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย มันจะมีรูไปมั้ง ไม่มีช่างมันเถอะ
ได้ยินเสียงเหมือนแบบกูได้ยินเสียงเยติคำรามด้วยอะแล้วก็มีคำขึ้นมาว่าเยติเกิด
โอเค เกมมันจะมาเจอพ่อมดแล้ว ปึ๊บ กระโดดขึ้นมา
โอ้ยเจอเยติแล้วคุณ
เยติเหรอ เป็นไง
เป็นแบบอุ้ย
I want to join mate เยี่ยมได้ training staff กับ mage rune มา
เยติไม่ตีทีเดียวตายเลยโหดมากๆสู้ไม่ได้
อืม สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้
เยติเวลห้าสิบด้วยโอ้โอเคไม่แปลก
buy mage rune มาสักสามอันแล้วกัน โอเค ตอนนี้เกมเป็น mage แล้ว
ตอนนี้กูเป็น warrior เรียบร้อยเป็น
ได้เวลาใส่อุปกรณ์ใหม่
warrior
Sell แล้วก็ up skill point Zap อืม Zap อะไรเนี่ย Mana Bomb Thunder Claw
อุ้ยมันแรงมากมันแรงมาก
เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน เดี๋ยวเกมไปคุยกับมิสเตอร์แพนแป๊บหนึ่งอืม Complete Business ที่โอเคได้ Silver Cup of Red Potion มา เป็นไงคุณตีเยติเป็นไง
ตายสี่ทีเดียวตายเลย
มิสเตอร์แพนสอง Talk to มิสเตอร์แพนหนึ่งอะไร Talk to มิสเตอร์แพน แล้วก็ Collect Magic Flower คุณคุณไม่ต้องไปตีหรอก คุณสู้มันไม่ได้ มันเป็นเวลสูงหรือเปล่าตัวพวกนั้นอ่ะ
เวลสิบสี่
เออ ฮะ เวลสิบสี่แล้วตีตีเข้าไหม
อืมตีตีตีเข้า
กิฟ มันใกล้ตายอย่างเดี๋ยวเกมเผื่อจะไปหา
เข้าอยู่ แต่เยติอะตีไม่เข้า
นั่นแหละ ตีเยติเวลเท่าไหร่
เวลเยเวลเยติเวลห้าสิบ
เออ คุณไม่ต้องไปสู้มันหรอก สู้ไม่ได้
กูไม่สู้เยติหรอกกูจะตีโกเลมมันมี quest กูมี quest ที่ต้องตีโกเลม
Test good โอเค มิสเตอร์แพน โอเค complete มิสเตอร์แพนสอง เยี่ยม ได้มาแล้ว ได้ mage rune มา โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอของเรา ฝากทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราต่อไปด้วยครับ สำหรับ part หน้านั้นจะเป็นอะไรฝากทุกท่านกดติดตามที่ช่อง Xeptember Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ